ปีโป้ อันนี้เราลุกขึ้นเลย
เลยเตะทิ้งเบิดเลย
โอ้โห
อืมเอาไปหาไปไปเจ้าไปหาหนูใส่มื้อนั่น
หนูไม่ใช่หมา หนูเป็นหมู หนูไม่ใช่หมาหนูเป็นหมู
ไปหาหนูทางไหน คุณโล
ดูตัว
ไอ้
สารคาม
พอสารคามเลยเพชรบูรณ์
ป๋าไปไกลมาบ่
หนูเป็นหมูใช่ไหมคะ
แม่น
หนูไม่ใช่หมาว้า
แม่นร้อยกว่าโลแม่เกือบสองร้อยโลแม่
ย
ไปไปหาสารคาม
พี่โป้ค่ะ
เดี๋ยวว่างันเขาได้เจ็ดโลควบเลย
พี่โป้ค่ะ
นี่รู้สึก
ว้าย ตัวบักใหญ่หนึ่ง พื้นอ่ะ พี่โป้ค่ะ
มากระแทกเราคนจับคนบายเพิ่น
พี่โป้ค่ะ
หมามันนี่หมามันนี่คนเนาะหมาฝรั่งนี่เนาะ มันคืออ่อนเนาะ อืม
เฮ้ย
กับเขามันเบื่อเร็วๆเด้อครับ
หมู อันนี้เหรอ นี่มา บุ๋ยบุ๋ยหมูว่าเป็นหมา
ว่าเราบ่เฝ้า สิพาไปหาอยู่ ไปบ้านเอาเนี่ย
อยู่ไปสาย
บ้านดีเด้อถือดีเด้อมึง
โป้จะไปสาย
ไปเฮ็ดงานหน่อยเราบ่เฮ็ดง่ายๆหรอกมัน
เว้ย หมูเขาไม่ใช่หมาหมู คุณอ่ะ
คือแค่บ้านหรอก
คุณอ่ะ